อยู่วารินนะถือคู่เหรอครับ ครับถือคู่ไล่ไปแล้วครับไอ้แซ่ไปครับแซ่ไปครับผมจะตั้งเสียงสิละเนาะเอาสิละเนาะ ครับเอาสิละเพราะว่ามันยาก บ่ได้เลย ครับนี่รถติดยาวเหยียดแล้วครับ นี่คือการตรวจสารเสพติดเดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ้งข้างในครับ เบิ้งข้างใน ครับแช่ไปครับแช่ไป แช่ไปเลย ครับ คันผมบ่โดนคู่ผมก็เป็นหยังดอกผมก็ติกลับแล้วล่ะ ครับ
เอาคุณมีสิทธิ์อะไรครับมาถ่ายผม
ผมมีสิทธิ์ผมมาในฐานะมวลประชาชน
มันไม่มีสิทธิ์ครับคุณไม่มีสิทธิ์
ที่เบิ่งการ
ทำแบบนี้ไม่ได้
ได้ครับได้ครับผมศักดิ์อภิชัยครับ
ไม่มีสิทธิ์อ่านกฎหมายใหม่หรอบอก
ครับผมอ่านแล้วครับ
กฎหมายใหม่ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
ครับ อันเด้อครับอันนี้ยศยังนี่ครับเนี่ยสภ.
ความเดือดร้อนรำคาญที่ด่านนะครับ
วารินชำราบครับ ครับเบิ่งเด้อครับท่านรองลูกน้องท่านมาลุ่มผมนี่ครับเบิ่งคนที่ทำตามหน้าที่ เมื่อกี้นี่ ตรวจเยี่ยวตรวจฉี่อยู่นี่ครับเทสต่อ1ต่อ2บ่ ครับผมศักดิ์อภิชัยเพจนักรบด่านเถื่อน ครับ
นักรบด่านเถื่อนนะครับ
นักรบด่านเถื่อนนะครับนี่นะครับ
นี่คือการตรวจเยี่ยวตรวจฉี่เฮ็ดต่อ1ต่อ2บ่ครับ
นักรบด่านเถื่อนนะครับผู้ที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ
ลงต่อ1ต่อ2บ่ ครับนี่คือการตรวจเยี่ยวตรวจฉี่ครับ
อันนี้คือก่อความเดือดร้อนรำคาญที่ด่านนะครับ
ครับเอาเลยครับแจ้งความดำเนินคดี
อันนี้คือท้าทายเจ้าหน้าที่นะครับ
สู้กันส่วนครับสู้กันผู้ใดเฮ็ดผิดเฮ็ดถึง
สู้เรื่องอะไรครับเจ้าหน้าที่ทำงาน
ทำงานแนวนี้บ่ครับ
ไม่มีหน้าที่ไปสู้กับท่าน
เฮ็ดไอ้ต่อ1ต่อ2บ่ ลงบันทึกประจำวันบ่
ท่านมีหน้าที่ตรงนี้ไหม
ผม เป็นประชาชน
มีหนังสือสั่งการจากหน่วยไหนครับ
แล้วมีหนังสือมอบหมายอำนาจในการตรวจสอบอำนาจของรัฐไหม
ผมบ่มีหรอกครับ
อ้าวไม่มีแล้วมาตรวจสอบได้ยังไง
ไม่มีแล้วมาทำไม่ได้นะครับ
มาจากหน่วยไหนครับไม่มีหน่วยอะไรเลย
มาจากหน่วยไหนอ้าวมาจากหน่วยไหนให้ผมถามก่อนมาจากหน่วยไหน
คุณมีหน้าที่อะไรครับ
ผมมีหน้าที่ภาคประชาชนครับ
เอาไม่เกี่ยวคุณไม่มี
ครับภาคประชาชนครับ
กฎหมายรับรองนะครับ
มันมีขั้นตอนอยู่นะครับ
เจ้ามาจอดได้หยังเจ้ามาหยัง
ฮะ
มีขั้นตอนอยู่
เจ้ามาไล่สวนเจ้ามีอำนาจหยัง
กับผมมีอำนาจยังแหละแต่ว่าไอ้อำนาจ
เออ
อ้าวแล้วมาได้ยังไงครับ
ประชาชนนี่แหละครับอำนาจประชาชนครับครับ
อำนาจประชาชน หน่วยงานไหนเจ้า
ครับไอ้นั่นเด้อไอ้แช่ไปครับแช่ไป
คุณต้องทำเป็นหนังสือมา
เออ
ครับแช่ไปแช่ไป
คุณมีหนังสือไหมครับคุณทำถูกกฎหมายไหม
มันบ่มีหนังสือหรอกครับบ่มีหนังสือหรอก
คุณมีบัตรไหมคุณมาขออนุญาตถ่ายผมเนี่ย
ถ่ายมั่วส่วนนี้ไม่ได้รับอนุญาตนะ
คุณมีบัตรมีใบอนุญาตขออะไรไหม
ฮะ
แสดงตัวบุคคลประชาชน
บัตรน่ะ
เออ
ต้องพก
บัตรประชาชนอยู่รถครับ
ก็ไปเอามาสิครับแล้วคุณมีหนังสือไหม
เอาบัตรประชาชนมาแสดง
ผมบ่มีหรอกครับมีแต่บัตรประชาชนครับ
เออไม่มีแล้วคุณจะมาไลฟ์สดได้ไง
เอาบัตรประชาชนมาแสดง
ครับ
ผิดพรบคอมนะครับ
เออ
เอาเลยครับเอาเลยถ้าผิดนะอันนี้นั่นเพิ่นว่าผิดพรบคอมครับ
ครับครับ
ครับผิดพรบคอม
พี่ก็จับที่หน้าไปไล่สดมาไปแจมือไปแค่นั้นเองเดี๋ยวไปเจอที่ศาลแค่นั้นเอง
ครับ บ่ได้บ่ได้ครับ
ไม่ได้ยังไงครับ
บ่ได้เพราะผมมีความผิด
คุณทำผิดกฎหมายครับ
ผมมีความผิดหยังครับ อันนี้ผมไม่ยินยอมนะ
ผมแจ้งข้อกล่าวหาแล้วครับ
ครับ ครับ ครับผมโดนจับแล้วครับผมโดนจับแล้วครับ
ข้อกล่าวหาแล้วนะครับ จับเท่านั้นแหละมา
ครับ ครับ
ขออนุญาตควบคุมตัวก่อน
เชิญที่รถนะครับ
ครับ
ผมใส่กุญแจมือดีว่าอยู่เสือ
ครับครับครับ
นี่
นี่ อภิชาติครับ
เออ
พาพันธ์นะครับเนาะ
การเปิดเผยเจ้าหน้าที่ไม่
ครับ
เจ้าชื่อ
ครับ
อนุญาตให้ถ่าย
ไหนเจ้าชื่อไหน
ฮะ ผมศักดิ์อภิชัยครับ
ใส่ระบัดอ่ะ
เอาอยู่พุ่นครับอยู่
เอา
รถ
คุณไปลงรถคือบอมากท่าน
เอาผม
เอาแสดงบัตรนะครับประชาชนต้อง
เอาใส่เลยครับแต่ว่าผมบ่ยินยอมนะ
บอผมบ่ยินยอมก็ผมก็บ่ทันใส่ครับขึ้นรถเชิญขึ้นรถนะครับ
ครับผมบ่ยินยอม
เชิญควบคุม
เชิญครับ
เดี๋ยว
ตัวก่อน
ครับ
เชิญนะครับ
ว่างก่อน
ครับผมโดนควบคุมตัวนะครับเด้อ
ว่างที่ละ
ครับผมโดนควบคุมตัว
บอกแน่ว่าเจ้าของกล้องควร
ว่างพอแล้ว
บ่อย่ามายุ่งผม
กฎหมายเขาบ่ให้สิทธิ์แล้วพอแล้ว
อย่ามายุ่งของผมผมติ
เอาเจ้าก็อยู่เสือที่ละเจ้
เจ้าของ
ผม
าหน้าที่ควบคุมตัวไปแล้วเจ้าอย่ามาเล่นใต้ทนให้หยัง
ผมจะปิดแล้วเนี่ย ผมจะปิดเนี่ย